เขายังชี้ให้เห็นนะครับว่า คำถามปลายเปิดเนี่ยนะครับยัง ยังสามารถที่จะใช้เป็นคำถามนำ ในการ ในการจัดการเรียนการสอนได้อีกด้วยนะครับซึ่ง คำถามนำเนี่ยก็เป็นคำถามปลายเปิดนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีมีลักษณะของการชี้นำนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นทิศทางของของการเรียนการสอนในชั่วโมงนั้น ในในครั้งนั้น มากยิ่งขึ้นนะครับ คำถามนำนี้อาจจะถามในลักษณะอย่างเช่น คุณเห็น คุณเห็นรถบัสโรงเรียนนะครับ มีมี มีลักษณะเป็นยังไง นะครับ หรืออาจจะถามว่าลองพูด อธิบายเกี่ยวกับ สีของรถบัสนะครับโรงเรียน ให้ฟังหน่อยสินะครับอันนี้ก็ ก็จะเป็นลักษณะของคำถามปลายเปิดนะครับนักเรียนก็จะมีโอกาสได้ ได้อธิบายนะครับได้อธิบายได้ พูดคุยนะครับในห้องเรียนได้ มากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะให้อิสระอย่างที่อย่างที่ได้ บอกไปแล้วใน ก่อนหน้านี้ว่าเป็นคำถามที่เอื้อต่อการ ให้อิสระ ต่อการแสดงความคิดเห็นของนักเรียน มากนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะโฟกัสไปที่สีสีของรถนะครับเพราะว่า ในบทเรียน ชั่วโมงนั้นหรือเนื้อหาชั่วโมงนั้นอาจจะ โฟกัสไปที่สีของรถบัสโรงเรียนนะครับ ดังนั้นคำถามคำถามแม้ว่าจะเป็น คำถามปลายเปิดก็จริงแต่ก็จะมีลักษณะของการชี้นำให้เห็นทิศทางว่าในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแต่ว่า ภายใต้การชี้นำนั้นก็ยังเอื้อให้เกิดการการอภิปรายการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางแล้วก็หลากหลายครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากคำถามปลายปิดนะครับ คำถามปลายปิดเนี่ยเขาบอกว่า เป็นเป็นเป็นคำถามที่ จำกัดนะครับ ความเป็นไปได้ของการตอบนะตอบคำถาม มากกว่าคำถาม ปลายเปิดหรือคำถามคำถามนำซึ่งคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะแค่ ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น นะครับ แม้ว่ามันอาจจะตอบได้ ได้มากกว่านั้นอย่างเช่น เขาอาจจะตอบว่าผมคิดว่าใช่นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมากกว่าใช่นะครับผมคิดว่าใช่นะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ หรืออาจจะตอบ ว่า แน่นอนอยู่แล้ว มันมันเป็นสีแดงมันเป็นสีแดง อ่า อืม ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สีแดงนะครับ นะครับ แม้ว่าเขาจะพูดได้มากขึ้นก็จริง แต่สุดท้ายนะครับ ก็โฟกัสไปที่ใช่หรือไม่ใช่เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ ก็อยู่ที่คุณครูว่า คุณครูต้องการจะให้เด็กนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในลักษณะแบบใดนะครับ เข้ามีส่วนร่วมแค่ใช่หรือไม่ เท่านั้นใช่ไหม หรือว่า ต้องการจะให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นที่ กว้างขวางหลากหลาย อยู่อยู่ที่อยู่ที่คุณครูเองเป็นคนที่จะกำหนดว่าบรรยากาศในชั่วโมงนั้นนะครับ มันมันจะออกมาในโทนแบบใดนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของการการตั้งคำถามนะครับ โดยเฉพาะคำถาม คำถามนำคำถามปลายเปิด